Hey you.
โอเคช้าช้า ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลูกป๋าลูกใหม่ให้มีอีกลูกกองไหนลูกใหม่อยู่ไหน ที่หมาซื้อนั้นไปไหน นี่อันนี้อันใหม่กว่าลูก เนาะ ไอ้ยา แอนแอนอยู่นี่ลูกแอน นี่ไง ที่ป๋าให้ลูก น้องมาแล้ว นี่ ไม่ ไม่ไปป๋าช้าไปลูก โอ้ยน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋า อ้อยข้าวปากช้างแล้วแอนบอกยากแล้วป๋าครับผมไม่ให้แล้วผมไม่ให้ป๋าแล้ว ขนมไหมขนมไหม ขนมไหม ขนมไหมเอาขนมเอาขนมป๋าให้ขนมเดี๋ยวป๋าให้ขนมเดี๋ยวไปหาให้ โอ้ยโอ้โหหักเลยลูก เอาขนมขนมดีกว่าลูกเอาขนมขนมเดี๋ยวป้าขนมให้ ไว้ก่อนลูกเดี๋ยวขนม โอ้โห เดี๋ยวขนมให้ลูกเอาขนมไหมขนมไหมครับขนมไหมอ๋อ ป๋าไปขนมไหมครับ ป๋ามีอยู่
กัดเข้าไปเขามีไว้ให้เล่นไม่ให้กัดไม่อัน อันนั้น ยุ่งอะไรอ่ะกล้วยยุ่งอะไรนะ ฮะแอนจัดการกล้วยไหมวะ
โอ้ย
ป๋าเอาของมาให้แล้วแอนมา
แอนแอน แอน เอ๊ เอาจับมือก่อนไหมไปจับมือ
ขอมือสิไปคอยขอมือไปขอมือ
ไปจับนี่มาขอมือนี่ก่อนลูกมา
ขอตรงนี้ก็ได้ขอตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ได้ได้ได้
ไม่ได้ไม่ได้ แอนเอามือหน่อยลูกเอามือหน่อยเอามือให้ป๋าหน่อยเอามือหน่อยครับ
ได้ เอามือมากันเอาหนมเอามือกัน
เอามือเออ อีกข้าง
<laughs> ขออีกมือนึงอีกมือนึงอย่าเพิ่งอีกมือนึงอีกมือนึงอีกมือนึง
อีกมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งอีกข้างอีกข้าง
อีกมือนึงอีกมือนึง
เออไม่เอาแล้วป๋าไม่ทรมานลูกแล้วมีอยู่อันหนึ่งหมดแล้ว ขนมแปลกใหม่หมด ให้น้องนะลูก
ชอบไหมเข้าไปดูเข้าไปดิขอบคุณแม่แม่ดิขอบคุณแม่แม่สนุกเลยสนุกเลยเห็นไหมเออสนุกเลยไหนว่ามีตรงไหนบ้างว่า สนุกเลยอืมยังไม่ต้องเอาหลอดไฟมาข้างนอก แม่ก็ไม่มีเวลาจะทำเดี๋ยวพ่อทำเนาะ อืม นะไป วิ่งเล่นเลยครับสนุกเลยครับฮะกินขนมมะเดี๋ยวแม่หาที่วางก่อน ให้ให้ขนมก่อนอาจจะกินขนมไหมลูกครับผมครับผมครับโอ้โอ้ยขนมอ่ะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มือแม่ก็ของเต็มเลยวางไม่ได้เดี๋ยวมันแย่ง อ่านี่นอนกินสบายเลยครับ นอนกินสบายเลยครับ <laughs> เอาเอาขุดแล้วครับจะเอาไปฝังเหรอลูกไม่ได้นะ อืมเอาเอาเอาเล่นละ เล่นละ เซอร์เซอร์มันอยู่ตรงนี้ตรงขาตัวเองนี่เอ้ยเซอร์ชิบหายเลยโอ้ย <laughs> โอเคครับ โกโก้อยู่ไหนวะโกโก้อยู่ไหนวะ โก้อยู่ไหนวะ โก้อยู่ไหนไม่ไปทางนั้นลูกไม่ไปไม่ไปไม่ไปไปอือตรงนั้นไม่ขี้เกียจเก็บ ไปนี่หน่อยดิดูห้องโก้สิโอ้ยชอบไหมครับชอบไหมครับถือตะกร้าขนมดูดิ ขอบคุณครับขอบคุณแม่แม่ครับขอบคุณก่อนขอบคุณแม่แม่ก่อนขอบคุณแม่แม่ก่อนแล้วขอบคุณครับก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งก่อนขอบคุณครับนั่งลงก่อนขอบคุณครับรถขนมรถอาหารโก้อยู่ไหนไม่มีอาหารมีป่ะไม่ดูดิ อาหารก็ยังมีอยู่ไม่หมด น้องไม่ยอมกิน วางไม่ได้เดี๋ยวแย่งขนมแม่เดี๋ยวหาที่ห้อยก่อนลูก อ่ะชุบ <laughs> กระโดดดีใจดีใจได้เล่นชาย ทีนี้สงสัยไหลออกมาหมดเดี๋ยวต้องให้ทำกั้นทำไมไม่ทำให้วะเออ อืมครับผมครับผมเดี๋ยวแม่ให้แม่ให้ เราก่อนค่อยก่อน โอ้มันก็เลอะสิลูกไปเข้าไปข้างในเร็วไปไง <laughs> อ่ามากินข้างในครับเดี๋ยวสุดท้ายแม่ก็ต้องเท ไอ้นี่ แม่ไปซื้อขนมมาเมื่อกี้นี่นี่นี่แม่ไปส่ง ตัง ป้านงแล้วก็แม่ขนมให้ขอบคุณครับขอบคุณแม่แม่ครับนั่งดีๆนั่งดีขอบคุณครับโอ้ยมีแต่ขี้ดินเต็มมือแม่เลยลูกอืมครับผมนะเดี๋ยวมันไปกินในห้องมันไปกินในห้องตัวเองหาอะไรล่ะลูก ก็หาอะไร ก็หาอะไรครับ ฮะสงสัยอะไรก็มันก็จะเอาไปซุกในดินนั่นแหละทีเนี้ย เออขนมขนมมันก็ไปซุกตรงนั้นแหละ นะลูก แม่มายังไม่ได้หาพี่โอเลยเนี่ย ก็กลัวไหมเห็นไหมอะไรวะเสียงอะไรวะแล้วลูกเห็นไหมก็ดูสิก็ดูสิเสียงอะไรวะเหล็กมันจะเกี่ยวลูกมันเนี่ยเออวิ่งเข้าห้องเหมือนเดิมครับหาอะไรลูกเดี๋ยวว่างๆแม่ขนมาใส่ให้ลูกอันเนี้ย ใครจะกล้าเข้าช่างไม่กล้าเข้ามาอ่ะหรือครับหรือ โก้สำรวจบ้านใหม่ใหญ่เลยครับ โกโก้สำรวจบ้านใหม่โกโก้เป็นไงมั่งลูก ชอบไหม ก็ชอบไหมลูก นี่คือบ้านใหม่ของน้องนะครับแม่ก็จะไม่ค่อยมีเวลาก็พอดีเลยเนี่ย ขอบคุณแม่ๆนะครับช่วยทั้ง ให้โกโก้ได้วิ่งเล่นช่วยทั้งแม่นกด้วย จะได้หายห่วง จะได้เบาแบ่งเบาได้ อย่างน้อยกลับมา แม่ปวดขี้ไม่ทันก็ขี้มันนี่แหละ <laughs> จะไปไหน ไม่ไปมานี่ลูกโกโก้ มานี่ แม่ไม่อยากผิวปาก กลางคืนแล้วมืดแล้ว ไปเข้าบ้านดีกว่า ไหนบ้านใครวะมาไม่ดูสิไหนบ้านใครวะ ตาเอ๋โอ้ยกระเด็นใส่หน้าแม่อู้ชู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  ดูชอบไหมลูกชอบไหม ชอบไหมชอบไหม ชอบปะ ชอบปะ สบายเลยครับสบายเลยครับแม่ ขอบคุณแม่แม่นะครับไหนเข้าห้องดีกว่า เออเอาสะดุด ค้างตาเอ๋ เฮ้ยเป็นเบอร์ ตาเอ๋เอามาข้างนอกเร็วเห็นไหมนี่ นี่ออกมาแล้ว เก่งมาก ไปฉี่ไปอือให้เรียบร้อยลูกดูเดี๋ยวพี่โอโวยวายเร็วพี่โอยังไม่ขี้เลย ไปเล่นไหนวะจะกินนมเหรอเดี๋ยวค่อยก่อนค่อยก่อนไม่เอาไม่เอาคอยคอยคอยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหกลูกคอยคอยก่อนคอยไม่คอยคอยเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกคอยขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ครับอุ้ยขี้ดินจะหล่นนมลูกขอบคุณนะครับ กินนมก่อนกินนมก่อนแม่ยากันยุงมาจุดให้ แม่เปาลูก ต้องตั้งใกล้ๆนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยวาง อืม อืม กินใหญ่เลย <laughs>